เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราสามารถฆ่าแพะ พูดถึงมันแล้วเศร้า กว่าจะฆ่ามันได้ มันทำให้ผมรู้ว่าชีวิตคนเรากว่าจะ perfect ได้เนี่ยต้องผ่านอะไรขึ้นมาเยอะแค่ไหนเราต้องใช้กุญแจนะฮะที่ได้มาจากแพะเปิดประตูนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราลงไปเราจะพบกับอะไรครับเมื่อเรารอลุ้นกันนะฮะ เจอกล่องแต่ไม่มีของนะครับอ่าตรงนี้มีทางลงนะฮะมีมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ากล่องพวกนี้ไม่มีของเลยนะฮะตีมานัดต่อนัดแล้วไม่เคยมีอะไรเลยนั่นไงเจอศัตรูข้างหน้าครับเฮ้ยข้างหลังอ๋อโอ้โหเฮ้ย โอ้โหนึกว่าไม่เห็นเหรอนึกว่าไม่เห็นนะ เกือบแล้วไม่เล่า เกือบโดนอุ้ยนั่นมีของอุ้ยมีของข้างล่างนี้มีอะไรอะโอ้โห เลงกันเป็นตับเลยฮะ เป็นตับเลยฮะจังหวะนี้ครับเฮ้ย อุ้ยแลกแลกกับเราอ่ะไม่คุ้มหรอกนายเฮ้ยข้างล่างมีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอ้ออุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอออ่า อย่ากูตายแล้ว โอ้ my god เอาอีกแล้วมหากรรมเดินไกลอีกแล้วกว่าจะเดินมาถึงนี่มันลำบากรู้ไหมเนี่ย รู้ไหมยัง อ้อหลังเข้า ไหนใครพ่นไฟเมื่อกี้โอ้โหข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนไฟเผากินกับยาโอ้โห เฮ้ยโหดโหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ โหดเหรอโหดเหรอนั่นมัน เขาสับหมูเขาทำเหมือนเขาทำอาหารอะไรอยู่หรือเปล่ามันสามารถลงไปคุยได้หรือเปล่าครับหรือว่าไง <laughs> น้อง เฮ้ยทำไมหยุดอ้าวโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแล้วมันหายไปแล้วมันวิ่งขึ้นมาหาเราหรือเปล่า โอ้โหมีดมันใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยลงไปข้างล่างนี่รับรองได้เลยฮะมันต้องลงข้างล่างนะครับเฮ้ยจ้า โอ้เย่ แย่เลยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหยา เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโดนที stamina แทบหมดอย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยโอ้ยท่าดีนี่นะท่าดีนี่นะอ้าเออ อย่า เฮ้ยโอ้ โอ้ไม่ บางทีก็แบบรู้สึกขี้เกียจเดินเหลือเกิน บางทีถ้าเรารู้ประวัติของไอ้มอนพวกนี้ก็น่าจะดีนะเหมือนกับว่าทุกคนนี้ตายเพราะอะไรอะไรเงี้ยอย่างไอตัวนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าเออ เป็นพ่อค้าขายหมูที่ตลาดแล้วแบบโดนแบบชิงลูกค้าอะไรพวกนี้ก็เลยตอมใจตายก็เป็นได้นะฮะถือปังตอมาสองอันนี้แสดงว่าเปิดสองสาขาโอ้ต้องต้องเรียนรู้วิธีการตีมันก่อนนะว่ามันจะตียังไงนะรู้สึกมันจะเดินกระยุกกระยิกอยู่โอ้โหโอ้โหสับอย่างนั้นแสดงว่ามีโอกาสให้เราตีแต่ว่ามันสวนกลับมาอย่างนี้โอ้โห บล็อกไม่ได้ไม่สามารถอุ้ยอุ้ยทำไมเหมือนมีใครมาแจมอ้าวมีเรื่อง มี เสือกเหรอเฮ้ยอ้าอุ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้หรอกน้องไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยย่าโหจะตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยเฮ้ยย่าย่าอุ้ยว้าวว้าวว้าวแหมตีแล้วต้องรับผิดชอบนะฮะผม ไม่ธรรมดาทีเดียว เฮ้ยข้างล่างนี่มันมีเฮ้ยอุ้ยหมา เฮ้ยมันเป็นน้ำว่ะอู้อู้ มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเออ แอ อุ้ยอ้อ เฮ้ยเฮ้ยอ้า เออ เออ วิ่งไม่ได้อะอยู่ในน้ำนี่ไม่สามารถวิ่งได้นะอุ้ยหมาอีกตัวนี่ว่ะมานี่เออเอาโหหลบด้วย อ๋อ หลบเหรอ เก่าเกมเหรอ เก่าเกมอุ้ย เก่าเกม เก่าเกมมันหลบได้ทุกดอกมันหลบได้ทุกดอก มันยังหลบอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็ยังสวนเข้ามาแล้วตีโอ้โหยังหลบได้ทำไมมันโหดอย่างนี้มันโหดอย่างนี้ฮะ แหม โอ้ มีสองตัวละโอ้ยหมา หมามานี่ หมามานี่เฮ้ย มีหลบมีหลบอ้อ เยอะกว่านี้ก็ก็เจอมาแล้วไม่ต้องห่วงเลยมีหีบสมบัติด้วยเห็นไหมครับมันต้องเฝ้าของดีๆไว้แน่นอนเลยฮะมานี่ มานี่ เร็วๆมานี่เร็วเออมาเลยเว้ยมาเลยเว้ยเว้ย อ้าวไม่มาวะ นี่ ไม่มามาไม่มาไม่รู้แต่ไอ้นั่นแม่งมาแล้ว โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอข้ามมาก่อนขอข้ามมาก่อนอุ้ย ตีมาอุ้ยแย่แล้วโอ้ หลบได้ครับผม ตีตีเฮ้ยอย่าพึ่งอ้า อุ้ยเขียงหมูมึงพังหมดแล้วเขียงหมูพังหมดแล้วอ้า เขียงหมูพังหมดแล้วเดี๋ยวขายไม่ออกหรอก ขายไม่ออกอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยข้างๆก็มาเดี๋ยว อย่าพึ่งนะ Oh my god Oh my god Oh my god มานี่ครับมานี่อุ้ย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 อย่าพึ่ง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  อือหือมีโอกาสอุ้ยไม่มีโอกาสแล้วชิบหายแล้วกินก่อน อ่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งหลบหลังเออ ในเมื่อเราไปทางนี้แล้วมันเจอนี่เราก็ไม่ควรไปใช่ไหมครับเราไปทางอื่นดีกว่าฮะประตูตรงนี้อาจจะเปิดได้ก็เป็นได้นะครับจังหวะนี้เปิดได้เปล่านานได้ด้วยเว้ยโอ้โหสู่แสงสว่าง ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งเราได้นะครับเดินไม่ได้เฮ้ยนั่นไอเทมครับผมอุ้ยโอ้อะไรโอ้โห โอ้โหมันกินมันเขมือบอุ้ยอุ้ยหลบไม่ได้ด้วยอ้อโอ้โหเลือดเลือดเลือดจะหมดแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อืมกระดกสองช็อตเอ้ยยาโอ้โหมีมาเสริมมีมาเสริมมีมาเสริมตัวอะไรวะ ตัวอะไรอยู่ข้างใน ถามว่าตัวอะไรอุ้ยตีทีละสิบเก้า อื้อสวนโอนเอาดิเอาดิเอาดิตี ย้ำย้ำย้ำ ไม่ตายอีกเว้ย ย้ำย้ำเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าจะขึ้นมาเขมือบโอ้ยแล้วไปต้องเจออีกแน่เลยครับ ต้องดูบนฟ้าดีๆแล้วฮะ ต้องดูข้างบนดีๆครับมีวะข้างบนมีไหมครับไม่มีนะผมตอนนี้โอ้โหโอ้โห ผู้ชมครับ ข้างบนครับผมข้างบนฮะเยอะเลยครับอุ้ยลงมาแล้วครับจังหวะนี้ ตีคู่ตีคู่ ตีคู่ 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 ตรงนี้ล็อกครับผมลงข้างล่างด่วนครับ โอ้ตรงนี้มีอะไรอุ้ยมีตะแกรงด้วย แล้วมันจะเกิดแล้วโอ้โห โอ้โห นั่นมันหนูยักษ์โอ้ my god หนูยักษ์ครับผมข้างล่างไงโอ้โห นี่มันกองทัพ ไปตรงนี้นี่น่าจะจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตกใจหมดตกใจหมด ถูกไหมสู้ไม่เสียงผมว่าไปทางนี้ก่อนดีกว่าครับ อาจจะมีบอนไฟเออร์ข้างหลังหนู จำนวนมากอันนี้ก็เป็นได้นะฮะหรือเปล่าวะมันมีอะไรเรืองแสงอยู่ตรงนั้นด้วยครับ แต่หนูแม่งโคตรเยอะเลยครับ ไม่ทีละตัวเหรอจัดหมดทุกคนเลยแล้วกันหมดทุกคนหมดทุกคนนี่อะไรครับอุ้ย ขวาน อุ้ยรู้สึกว่าจะได้กุญแจมาด้วยนะโอ้โห แต่หนูตัวนี้นี่รับรองได้เลยครับ กุญแจนะฮะน่าจะไปใช้อุ้ยตรงนี้มีทางไปนี่หว่าอุ้ย ผมว่าเข้าไปนี่ต้องรับรองได้เลยแน่นอนครับผมว่าอย่าพึ่งดีกว่าเราว่าน่าจะใช้กุญแจเนี่ยไปเปิดทางที่อาจจะมีบอนไฟอยู่ก็เป็นได้นะครับคิดในแง่ดีเข้าไว้ฮะตอนนี้พิษเราติดพิษเรื่อยๆแล้วถ้าถ้าเกิดเราไปสู้นี่สู้ไม่ได้แน่นอนครับแล้วตอนนี้ยาก็หมดแล้วด้วยครับเราจะกำลังจะตายลงในไม่ช้านะฮะโอ้โหดักหน้า ดักหน้าอย่างนี้ได้ยังไงหลบหลบ ยา อ้า เปิดประตูนี้ได้หรือเปล่าอ่าได้ด้วยครับผมด้านบนไฟอุ้ยจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหโอ้โหสุดยอดอืมไม่ธรรมดาเลยครับแม่เกือบไปแล้วฮะทีนี้เราจะลองลงไปหาหนูกันนะครับรู้สึกว่าข้างล่างมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ โอ้โหอะไร โอ้โหคางคกอุ้ยคางคกคางคก เฮ้ย วิ่งผ่านไปเลยอุ้ยโอ้โหเยอะอู้ อืออุ้ยมันพ่นพิษโอ้โห อร่อยห่อเลยเฮ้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 ยอย่าโอ้พ่นอัดอ้าวติด ติดคำสาปอ้าวนั่งพนมมือเลย โอ้ ทำไมรู้สึกว่าหลอดเลือดมันเหลืออยู่ครึ่งหลอดครับ โอ้แล้วมันติดคำสาปหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วมันแก้ยังไงครับผมอุ้ย แก้ไม่ได้เราก็ต้องสู้ต่อไป ไม่ลงน้ำตกแล้วนะครับเราจะต้องไปเอ่อ ไปหาน้องหนูตัวใหญ่ได้แล้วนะครับ เรากำลังจะผ่านม่านหมอกนี้ไปนะข้างในน่าจะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อ้าว ไม่ใช่หนูยักษ์ครับแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะถือโอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไร อ๋อเต้นแดนครับโอ้ยมันขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ย่าโอ้โหมันแทงอย่างนั้นเลยฮะอุ้ยลอยได้ด้วย สุดยอดไปเลยครับ ทำอะไรฮะอุ้ยโอ้โหทะลุเกาะไม่สามารถบล็อกได้หลบอย่างเดียวแล้วกัน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่าเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออุ้ยอย่าอ่าเฮ้ยเอ้ยถีบกระเด็นเลยอีกที อ้าวไอเราก็นึกว่าแบบจะโหดโอ้โหแต่ไอหนูพวกนี้มันโหดมากโอ้โหตายเลย หรือว่าเราต้องโดดข้ามตรงนี้ไปฮะ ตรงนี้ก็มีนะครับโอ้โหโอ้โหเจอแล้วโอ้ my god ยังติดพิษอยู่เลยพ่อหนุ่มยังไม่มีอะไรไปสู้มันเลยครับ ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โห อุ้ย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 มีหางด้วยมีหางมีหางอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อ่า โอ้โห ทีเดียวหลับไอ้หนูตัวนี้มันต้อง drop item ชั้นยอดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยฮะ มันเห็นเราหรือเปล่าวะ โอ้โห อุ้ยตามันบอดข้างหนึ่งด้วยครับเห็นเปล่า ไม่เห็นนะครับจังหวะนี้ครับ ไม่เห็นนะครับ อ่าลงน้ำแล้วก็ไม่เห็นนะครับผมจังหวะนี้เราเดินไปเก็บของนิ่งๆเลยฮะโอเค ไปแล้วนะ ไปนะ อุ้ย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 โอ้โหอ้าโอ้โห นะสะบัดอ้ออือทีเดียวหรือเปล่า โอ้ my god หนูจะ ได้ยินไม่ว่าเสียงใครโอ้โหอย่าพึ่งโอ้โหมันดักมาตีตรงนี้ละกันอุ้ยร้อยสิบแล้วเว้ยร้อยสิบแล้วเว้ยอืมอืมเอาดิเอาดิมานี่มานี่มานี่อ่าเข้าเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้อุ้ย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 เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเข้าก่อนอ๋ออย่าพึ่งอ้า อย่า อย่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหอือหืออือหือหลบไปอ้า อ้า ทำไมเลือดมันต้องเหลืออยู่ครึ่งเดียวด้วยวะ curse นี่แก้ยังไงครับเนี่ยโอ้แล้วมันติดไหมอ้อยหลบไปเอาหนูไปล่อหนูไปล่อเอ้ยพาลูกมาฝากอ่าเห็นลูกแล้วนะจังหวะนี้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโกรธก็ไม่บอก โกรธเหรอโกรธเหรอโกรธเหรอ โกรธเหรอโกรธอ้าอย่าพึ่งโอ้ my god อ่า หลบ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 เออเดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งยุ่งกับเราอย่าพึ่งยุ่งกับเรา มานี่มานี่มานี่โอเคมานี่มานี่โอ้โหขอหลบก่อนขอหลบก่อนอย่าพึ่งอ้าอือไม่ได้หรอกครับ แม่ มานี่ฮะมานี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหโอ้โหเรียกแล้วมาทันใจเลยร้อยหนึ่งเอาไปดิ มานี่หันมานี่หันมานี่หันมานี่ โอ้ยมีฟัน ฟันทะลุมาเลยนะอย่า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 โอ้ โดนไปเลยครับจังหวะนี้ครับกินก่อนฮะ อ่า มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับอือหืออือหือรุนแรงรุนแรง มานี่ มานี่อุ้ยไม่โดนอ้าชิบหายแล้วอย่าพึ่งอุ้ยถอยเลยถอยเลย อื้ออื้อโดนนะวะไม่รู้อ้า ผมไม่มีอะไรจะบรรยายสำหรับความยาก ของเกมนี้นะผมแค่ทำหน้าที่รับความซาดิสของมันเท่านั้นเองอ๋อ แค่นี้ก็ตายอีก โอ้ สุดยอดสุดยอดไปเลยร้อยแปดสิบหกมานี่มานี่โอ้เลือดเหลือครึ่งเดียวก็สู้เลือดเหลือ ครึ่งเดียวก็อุ้ยไม่โดนใช่ไหมแล้วอ้าโอ้เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับผมอย่าสวนอย่าเพิ่งสวนอือหือสวนสวนนะเอาเว้ยอีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดอ้า อ้า เลือดเหลือครึ่งเดียวโดนทีเดียวก็ตายดิวะ ทำไมอ่ะสู้แฟร์ไม่ได้เหรอเลือดเหลือเต็มเต็มอ่ะอย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้ครับโอ้ my god อือหือกินอะไรครับกินอะไรครับมานี่มานี่ตีหนึ่งที หนึ่งทีน้อง ยืนจมูกเข้ามาทำไมฮะเหม็นมานี่มานี่มานี่อ่ะหนึ่งทีครับหนึ่งทีครับโอ้เยี่ยม ตีตีมานี่มานี่อ้าโอ้ยดีนะไม่ตายในทีเดียว อ่า มานี่ครับมานี่ครับนี่ครับโอ้ my god สุดยอดสุดยอดเอ้ยอย่าอย่าพึ่งโอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วอีกทีเดียวครับอีกทีเดียวครับอย่าให้มันตีเรานะมันตีเรานี่รับรองได้เลยครับมานี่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 อ้าโอ้ยชิบหายแล้วป้องกันละหลวม เอาเว้ยอีกทีเดียวครับมาวัดกันฮะใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้ยโอ้ยเอาดิเออ เออ ไงเล่า โอ้โห แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนในตกลงอุ้ยอุ้ยโอ้สไลเดอร์ อือหือลงมาอยู่ตรงไหนนี่ ไม่ไหวจะเคลียร์มาแล้วโอ้โหอ่า เอ้ย เอ้ย อ่าอย่าลุมอ่า ยังไงซะผมก็มีความสุขในงานที่สามารถฆ่าหนูยักษ์ได้ในเลือดแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาตั้งแต่ต้น part ถึงท้าย part นะครับ จะไม่ลืมบุญคุณเลย